เมื่อเสียงของชายที่เป็นทหารที่มีการบ่มเพาะระดับสามถูกโจมตี มีดในมือของเขาหลุดออกจากมือทันที นี่เจ้าเป็นใคร ในตอนนี้ยี่เฉาคือผู้ฝึกตนระดับสองจึงทำให้ความเร็วของเขาเพิ่มขึ้นจึงทำให้ผู้ฝึกตนระดับสามนั้นมองตามไม่ทัน เจ้าไม่อับอายหรือไงที่รอบโจมตีคนอื่น ยี่เฉาที่ได้ยินก็หัวเราะไม่ได้ ตุ้ม เมื่อเสียงของเหล่าทหารที่ต่อสู้กับราชสีห์เขาเดียวดังลั่นท้าวอหุบเขา เปลี่ยนจากสิงโตเขาเดียวเป็นราชสีห์เขาเดียวนะครับ อะไรกันทหารที่ทรยศนั้นตกใจเพราะมีสองร่างที่พุ่งมาอยู่ต่อหน้าเขาและนอนแน่นิ่งไป ยี่เฉาที่เห็นท่าไม่ดีจึงรีบพุ่งไปช่วยเด็กหญิงที่สลบอยู่และพาหนีไป ราชสีห์ตามร่างของทหารทั้งสองมาและก็มาพบกับทหารที่ทรยศองค์หญิงตัวเอง ราชสีห์ใช้กรงเล็บโจมตีไปยังทหารทรยศเลือดของเขานั้นสัตว์กระเชนอไปทั่วกลิ่นคาวเลือดคะคุงไปทั่ว จะต้องรู้ก่อนว่าราชสีห์เขาเดียวนี้คือสัตว์อสูรระดับสอง มีพลังเทียบเท่าผู้ฝึกตนที่มีการบ่มเพาะระดับห้าเพราะสามารถป้องกันการโจมตีของระดับห้าได้ และการที่จัดการกับทหารที่เป็นเพียงผู้ฝึกตนระดับสามแค่เพียงพลิกฝ่าเท้าก็จัดการได้โดยไม่ต้องออกแรงมาก แสงในตาสีม่วงจ้องมองไปทางยี่เฉาที่หลบหนีและรีบวิ่งตามด้วยความเร็วเหนือจินตนาการ เพียงแค่ไม่กี่ลมหายใจก็สามารถตามยี่เฉาได้ทัน ยี่เฉานั้นตกใจมาก อะไรกันมันรวดเร็วขนาดนี้เชียวหรือ ยี่เฉารีบเร่งความเร็วขึ้นอีกแสงสีเงินส่องประกายร่างกายของเขาเคลือบไปด้วยเกล็ด เกล็ดสีเงินท่อแสงอาทิตย์ระยิบระยับ ในตอนนี้ความเร็วของยี่เฉานั้นเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว แต่ก็ยังไม่พ้นจากการที่โดนราชสีห์เขาเดียวตามล่า แต่ในตอนนี้ยี่เฉานั้นได้อุ้มเด็กสาวคนหนึ่งไว้อยู่จึงทำให้เขานั้นวิ่งลำบาก ทันใดนั้นก็มีกรงเล็บหนึ่งโจมตีเข้ากลางหลังของเขายี่เฉาโดนการโจมตีนี้ทำให้เขานั้นกระเด็นไปหลายสิบเมตรในการโจมตีเดียวด้านหลังของเขานั้นมีรอยกรงเล็บและมีเลือดไหลออกจากรอยนั้น ถึงแม้เกราะของเขานั้นจะแข็งแต่ก็ต้านการโจมตีได้เพียงผู้ฝึกตนระดับสามเท่านั้น ราชสีห์เขาเดียวร้องคำรามถึงชัยชนะของมันและมุ่งหน้าไปเพื่อกำจัดทั้งสองคนให้สิ้นซาก ในตอนนี้ยี่เฉาสลบด้วยอาการบาดเจ็บหนัก ส่วนราชสีห์เขาเดียวพุ่งเขามาหมายเอาชีวิตทันใดนั้นเองมันก็รู้ตัวว่าถ้ามันก้าวไปอีกเพียงก้าวเดียว สัตว์ที่เป็นเจ้าของอาณาเขตคงต้องสังหารมันแน่ มันตื่นตัวและรีบวิ่งหนีไปราชสีห์เขาเดียวนั้นหวาดกลัวตัวอะไรกันแน่ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเด็กสาวก็ฟื้นขึ้น โอ้ยเกิดอะไรขึ้นแล้วคนอื่นละ เด็กสาวยังคงสับสนกรี๊ด ทันใดนั้นเด็กสาวก็กรีดร้องดังลั่นทั่วทั้งหุบเขา ราชสีห์เขาเดียว เด็กสาวมองไปมาแต่ก็ไม่พบแต่กลับพบกับชายคนหนึ่งที่มีอายุพอๆกับตัวเองนอนสลบอยู่ข้างๆโอ้ย เสียงครวญครางยี่เฉาเขานั้นบาดเจ็บสาหัสแต่ก็ยังคงสลบอยู่ อะไรกันทำไมข้าถึงมาอยู่ที่นี่กับเขา หรือเขาคือโจรที่ลักพาตัวข้ามานี้ เมียย้อยนั้นสับสนอย่างมากและพอมองดูดีชายที่อยู่ตรงนี้นั้นบาดเจ็บสาหัสอย่างมาก เมียย้อยมองหน้ายี่เฉาแล้วทันใดนั้นแก้มของนางก็แดงขึ้น หอโล่ หล่อมากหัวใจของเมยออี้นั้นเต้นไม่เป็นจังหวะชายที่อยู่ตรงหน้าเธออย่างกับเทพบุตรรูปร่างหน้าตาหล่อเหลาเส้นผมเปล่งประกายมันวาวถึงแม้ในตอนนี้จะเลอะฝุ่นไปบ้างแต่ถ้ามองให้ดีก็เหมือนกับองค์ชายที่กำลังบาดเจ็บอยู่แย่แล้ว เมยออี้อุทานข้าต้องรีบห้ามเลือดให้เขาเมยออี้ฉีกเสื้อของยี่เฉาและพันรอบตัวเพื่อห้ามอเลือดเมยออี้ในตอนนี้เริ่มทนความหิวไม่ไหวจึงสลบลงซบกับหน้าอกของยี่เฉาในตอนนี้ยี่เฉานั้นเริ่มรู้สึกตัวโอ้ย เขาพยายามจะลุกขึ้นแต่ก็เห็นเด็กสาวที่นอนซบอยู่บนอกของเขายี่เฉานั้นในตอนนี้เขามึนงงอย่างมากนี่ข้ารอดตายหรือนี่แล้วราชสีห์เขาเดียวไปไหนแล้วมันเกิดอะไรขึ้นในตอนที่ข้าสลบไปกันโอ้ย ยี่เฉารู้สึกเจ็บแสบแผลกลางหลังอย่างมากเขานั้นเอนตัวขึ้นในท่านั่งเมยออี้นั้นในตอนนี้นางนั้นนอนหนุนตักของยี่เฉาอยู่ยี่เฉาสำรวจร่างกายตัวเองและถอนหายใจเพ้อ ข้าต้องขอขอบคุณเจ้าที่ช่วยห้ามเลือดให้ข้าไม่เช่นนั้นข้าคงไม่มีชีวิตรอดจนถึงตอนนี้ยี่เฉาพูดพลางและยิ้มไปพลางในใจยี่เฉานั้นสั่นเล็กน้อยเมื่อมองใบหน้าของเด็กสาวคนนี้นางนั้นน่าจะอายุพอๆกับเขาแก้มแดงๆของนางนั้นสะท้อนแสงมันวาวราวกับมะเขือเทศยี่เฉาใช้มือสัมผัสแก้มของเมยออี้เบาๆแต่เขาก็ต้องขมวดคิ้วอะไรกันเด็กคนนี้ตัวร้อนขนาดนี้เชียว ยี่เฉาตื่นตระหนกเด็กสาวผู้นี้ดันมาป่วยในเวลานี้ในเวลานี้ท้องฟ้าเริ่มมืดมิดแสงตะวันลับขอบฟ้าแสงจันทราส่องแสงประกายตกกลางคืนอากาศเริ่มหนาวเย็นยี่เฉาเอาแหวนมิติเขา ออกมาและอัดพลังวิญญาณเข้าไปยี่เฉาหยิบผ้าผืนใหญ่ออกมาและกางออกทำเป็นที่พักยี่เฉาอุ้มเมยออี้เข้าไปหลบลมหนาวในเต็นท์ที่เพิ่งทำเสร็จและห่มผ้าห่มให้นางอย่างนุ่มนวลข้าวต้มสุกแล้วยี่เฉาตักข้าวต้มใส่ถ้วยในข้าวต้มนี้มีสมุนไพรวิญญาณอยู่หนึ่งก้านและเนื้อสัตว์อสูรวิญญาณที่อาจารย์ของเขาให้ไว้ใช้บ่มเพาะยี่เฉานำข้าวต้มที่เพิ่งทำเสร็จเอาไปป้อนเมยออี้ยี่เฉานั้นป้อนข้าวเมยออี้จนหมดถ้วยพร้อมกับเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้เมยออี้ดื่มเพื่อดับกระหายในตอนนี้ร่างกายของเมยออี้นั้นเริ่มอุ่นขึ้นแล้วส่วนยี่เฉานั้นในคืนนี้เขานอนนอกเต็นท์เพราะเขาคือคนที่ไม่ชอบฉวยโอกาสจากผู้อื่น เช้าวันต่อมาอาทิตย์แจ่มใสเมยออี้ลืมตาตื่นขึ้น เหตุนี้ข้าอยู่ที่ไหนกันหรือท่านพ่อมาช่วยข้าแล้วถ้าเช่นนั้นแล้วชายหนุ่มผู้นั้นเล่าคงจะไม่โดนท่านพ่อของข้าสังหารเอาหรอกนะ เมยออี้ใจร้อยอย่างมากและรีบออกมาจากเต็นท์แต่เมื่อออกมากลับไม่พบใครเลยนอกจากชายผู้หนึ่งที่นอนอยู่ข้างกองไฟที่มอดไหม้ไปแล้ว เขาคือชายหนุ่มคนนั้นหรือโชคดีจังที่เขาไม่ได้เป็นอะไรไป เมยออี้ยิ้มแก้มแดงฉ่ำในใจปิติยินดีที่เขานั้นปลอดภัย ยี่เฉาลือตาตื่นแสงอาทิตย์กระทบแววตาแสงสีเงินในตาส่องประกายแวววาวเมื่อลุกขึ้นก็เหลียอบอเห็นเด็กสาวที่ยืนดูหน้าเต็นท์ใบหน้าของเด็กสาวยิ้มแย้มแจ่มใสแก้มแดงราวกับแสงตะวันยามเช้า นี่เจ้าหายดีแล้วหรือยี่เฉาเอ่ยถามขอบใจเจ้ามากนะเออข้าชื่อเมยออี้แล้วข้าชื่อยี่เฉาแล้วอาการของเจ้าเป็นไงบ้างข้าสบายดีไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อยว่าแต่เจ้าเถอะบาดแผลของเจ้าเป็นไงบ้างยังเจ็บอยู่ไหมเมยออี้ถามด้วยความห่วงใย ยี่เฉานั้นมองตาเมยออี้ก่อนจะตอบเออ ยี่เฉาได้แต่เออเออนานสองนานและจากนั้นหน้าเขาก็แดงก่ำเมยออี้ที่ถูกจ้องมองอยู่นานนางนั้นก็เขินอายและหลบหน้าหนี อะไรกันทำไมหัวใจข้าถึงเต้นแรงขนาดนี้ยี่เฉาอุทานในใจ เมยออี้ก็ไม่ต่างกันตอนนี้นางนั้นหน้าแดงด้วยความเขินอายอย่างมาก ค่ะข้าไม่เป็นไรแล้วยี่เฉาตอบเช่นนั้นก็ดีเมยออี้เดินเข้าไปหลบในเต็นท์ พอเวลาผ่านไปไม่นานกลิ่นหอมของอาหารก็ลอยเข้าเต็นท์ของเมยออี้นางที่ได้กลิ่นนั้นท้องของนางก็ร้องทันที เมออเมยออี้เจ้าจะออกมาทานข้าวด้านนอกหรือจะให้ข้าเอาไปให้หน้าเต็นท์เจ้ายี่เฉาพูดตะกุกตะกัก เจ้าเอาไว้หน้าเต็นท์ดีแล้วเมยออี้ร้องขึ้น ยี่เฉาก็ได้นำข้าวไปไว้หน้าเต็นท์จากนั้นเมยออี้ก็เอาไปทานข้างใน ยี่เฉาถอนหายใจแรงเพ้อเหลืออีกแค่ไม่กี่วันก็จะถึงวันสอบเข้าสำนักเมคาคราม ในเที่ยงตรงทั้งสองจึงได้ตัดสินใจที่จะเดินทางออกจากป่ากันในระหว่างทางก็เจอกับสัตว์อสูรตัวไหนจัดการได้ก็จัดการตัวไหนแข็งแกร่งเกินไปก็หลบหนีทั้งสองเดินทางมาทั้งวันจึงได้ตั้งเต็นท์ไว้ที่ข้างต้นไม้ใหญ่ในป่า ตุ้มเสียงการโจมตีหนึ่งดังขึ้นอยู่ไกลไลกลับที่ทั้งสองพักโพกก เสียงคำรามกึ่งก้องร่างสีดำในตามันวาวจ้องมองมายังทั้งสองระราชสีเขาเดียวเมยออี้อุทานเสียงสั่นเทา ยี่เฉาที่เห็นก็รีบเข้ามาปกป้องเมยออี้ยี่เฉาอุ้มเมยออี้และพาวิ่งหนีอย่างสุดกำลังในตาส่องแสงสีเงินทั่วทั้งร่างเปล่งแสงเรืองราวราวกับแสงหมู่ดาวยามค่ำคืน ย่างก้าวพริบตายี่เฉาใช้ทักษะเพื่อเพิ่มความเร็วพอหรือบอ พอหรือบอพอหรือบอยี่เฉาวิ่งและหลบเหลี่ยงเส้นทางที่อันตรายทันใดนั้นก็มีเสียงกรีดอากาศดังอยู่ด้านหลังสวยี่เฉาโดนกรงเล็บกี่กรีดอากาศโจมตีใส่เพื่อเมียยออี้ที่เห็นยี่เฉาโดนโจมตีก็ตกใจและกังวลอย่างมากนางหันไปมองอีกด้านนั่นทางออกเมียยออี้ตะโกนบอกยี่เฉาเขาจึงเปลี่ยนเส้นทางตุ้ม ยี่เฉาโดยโจมตีอีกครั้งและล้มลงทำให้เมียยออี้หลุดจากอ้อมแขนและล้วงก้นกระแทกพื้นตูบอ โอ้ยเสียงร้องด้วยความเจ็บยี่เฉานี่เจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหมเมียย้อยร้องเรียกยี่เฉายี่ล้มลงข้าไม่เป็นอะไรเจ้ารีบหนีไปเถอะยี่เฉาพูดด้วยอาการเหนื่อยล้าเต็มกลืนไม่เข้าจะไม่ไปไหนท่านางเงียบไปก่อนจะพูดว่าข้ารักเจ้าข้าไม่อยากเห็นคนที่ข้ารักต้องมาตายต่อหน้าข้าเมียย้อยร้องเสียงดังน้ำตาไหลอาบแก้มที่แดงก่ำของนาง ยี่เฉาที่ได้ฟังน้ำตาเขาก็ไหลออกจากดวงตาทั้งสองข้างเพราะในชีวิตนี้ของเขาเขาทั้งโดนดูถูกและเหยียดหยามมาโดยตลอดและความรักจากพ่อแม่เขาก็ไม่เคยได้รับรู้ว่าความรู้สึกนั้นเป็นเช่นไรเมื่อมีคนบอกว่ารักเขาเขาจึงร้องให้ออกมาด้วยความรู้สึกขอบคุณ ข้าข้าบอกให้เจ้ารีบหนีไปไม่ได้ยินหรือไงยี่เฉาร้องคำรามทั้งน้ำตาตึง ตึงตึงเสียงฝีเท้าของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่กำลังมุ่งตรงมาที่ที่พวกเขาอยู่ ยี่เฉารีบลุกขึ้นและหันหน้ากลับไปเพื่อต่อสู้กับสัตว์รออสูรตัวนี้โฮกก ราชสีห์เขาเดียงร้องคำรามอีกครั้งและจ้องมองยี่เฉาอย่างเหยียดหยาม เมียยออี้เจ้ารีบหนีไปเถิดข้าคงไม่มีชีวิตรอดต่อไปแล้วข้าขอแค่เจ้ามีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อทุกคนที่รอเจ้ากลับไปและเพื่อข้าจะได้ตายอย่างสงบเพื่อปกป้องเจ้าฉือบอ กรีดดอดอดอเสียงกรีดร้องของหญิงสาวดังทั่วป่าภาพที่อยู่ตรงหน้าทำให้นางเริ่มหมดสติไปลาก่อนคนที่ข้ารักยี่เฉาพูดในใจและหลับตาลงช้าๆร่างกายของเขามีบาดแผลจากการโจมตีของราชสีห์เขาเดียว แสงอาทิตย์กระทบผ้าม่านส่องประกายมายังใบหน้าของเด็กสาวผู้หนึ่งเด็กสาวเริ่มลืมตาขึ้นอย่างช้าๆแสงส่องประกายตาช่างแสบตายิ่งนัก ที่นี้มันโอ้ยข้าปวดหัวกรีดดอดอเผลอหลังจากพบนางนี้ก็ผ่านมาแล้วหนึ่งอาทิตย์นางก็ยังคงจำเหตุต่อการที่เข้าไปในป่าไม่ได้เลย ท่านในยุคข้าว่านางอาจจะโดนทำร้ายร่างกายและจิตใจก็ได้ถึงได้เป็นเช่นนี้ คุณหนูเจ้าค่ะจำสิ่งนี้ได้ให้หรือไม่มันติดอยู่กับคุณหนูมาด้วยหญิงรับใช้เอ่ยถาม มันคือขวดอะไรหรือเมียยออี้ถามงุนงงมันมีกระดาษแผ่นหนึ่งติดไว้ด้วยเจ้าคะเมียยออี้รับกระดาษมาและเปิดอ่านข้อความด้านในและมีสีหน้างุนงง ใครกันทำไมถึงเขียนจดหมายนี้ให้ข้าข้าต้องรู้ให้ได้ว่ามันคือใคร ข้าจะไปรอเจ้าที่สำนักเมคาครามจากยี่เฉา กรีดดอพรึบเมยออี้สลบลงกับพื้นยี่เฉาในตอนนี้เลือดอาบท่วมตัวรอยกรงเล็บเต็มทั่วทั้งร่างสติของยี่เฉาหลุดลอยจนสลบล้มลงกับพื้น โฮกเสียงคำรามแห่งชัยชนะของราชสีห์เขาเดียวมันยกเท้าข้างขวาขึ้นเพื่อฉีกเยื่อเป็นชิ้นๆเกรงเสียงกรงเล็บกระทบกับอะไรบางอย่างที่แข็งและสามารถป้องกันการโจมตีของมันได้มันเหลือบมองร่างที่นอนจมกองเลือดของยี่เฉาและก็แปลกใจตรงที่ยี่เฉานอนอยู่นั้นมันไม่มีหินแม้แต่ก้อนเดียวราชสีห์เขาเดียวสับสนและกระทีบอเท้าของมันลงเพื่อที่จะทำให้เยื่อของมันเละเป็นจูนตุ้ม เสียงการโจมตีของราชสีห์เขาเดียวดังสนั่นเหล่าสัตว์น้อยใหญ่พากันหวาดกลัวและวิ่งหนีไปส่วนนกก็รีบกางปีกและละจากเหยื่อของมันเพื่อหนีคลื่นพลังของการโจมตีนี้ทั่วทั้งป่านั้นเกิดความวุ่นวายสัตว์น้อยใหญ่ต่างก็หนีตายและไปหลบในป่าส่วนในกัน ราชสีห์เขาเดียวยังคงเหยียบยี่เฉาและถูไปมากับพื้นพอมันยกเท้าของมันขึ้นก็ยังคงพบร่างหนึ่งที่แขนขวาของเขาในตอนนี้บิดเบี้ยวไม่เป็นเหมือนเช่นเคยราชสีห์เขาเดียวตื่นตระหนกและร้องขู่เสียงสั่นเทาในตอนนี้แสงสีเงินส่องประกายสอท้อนแววตาที่มันวาวของราชสีห์เขาเดียวแสงสีเงินสว่างจ้าไปทวอทั้งผืนป่า ราชสีห์เขาเดียวร้องเสียงหลงและตัวสั่นขนของมันตั้งชันราวกับเห็นผีเพ้อดีนะที่ข้าตื่นทันไม่งั้นเจ้าได้ไปโลกหน้าแน่เจ้าหนูปลาคาฟอพูดและมีสีหน้าอันโกรธเกรี้ยวและจิตสังหารอันป่าเถื่อนปลาคาฟอสีเงินจ้องมองราชสีห์เขาเดียวและเป่าลมแผ่วเบาออกจากปากทันอใดนั้นท้องฟ้าปั่นป่วนเมฆบนฟ้าแยกออกให้เห็นเพียงท้องฟ้าสีครามตุ้ม ระยะของการเป่าครั้งนี้กินวงกว้างอย่างมากภูเขาขนาดเล็กด้านหลังป่าหายไปสองลูกและมีหลุมลึกตลอดทางท้องฟ้าในตอนนี้คำรามเสียงสายฟ้านับล้านสายส่องแสงบนท้องฟ้าเปรี้ยง เปรี้ยงเสียงสายฟ้าประทะกันและจากนั้นไม่นานท้องฟ้าก็กลับมาสงบอีกครั้ง ปลาคาฟอสีเงินมองยี่เฉาอย่างสลดใจข้าต้องขอโทษเจ้าด้วยที่ข้าไม่สามารถช่วยเจ้าไว้ได้ แต่ก็ยังดีที่ข้าตื่นทันและทำให้เกล็ดนั้นแข็งแกร่งขึ้นถึงจะปกป้องเจ้าไว้ได้แต่ชีวิตของเจ้าเหลือเพียงเล็กน้อยครั้งนี้ข้าจะช่วยเจ้าปลาคาฟอเอ่ยจบมันก็ได้ใช้พลังชีวิตส่วนหนึ่งของเขามอบให้กับยี่เฉา นี่คือพลังชีวิตของข้ามันคือส่วนหนึ่งในล้านถ้าเจ้ารับไหวเจ้าก็จะฟื้นปลาคาฟอสีเงินหายวับไปอีกครั้ง แสงสีเงินอันอบอุ่นไหลไปทวทั้งร่างของยี่เฉามันรักษาแขนและขาที่ผิดรูปของเขากลับมาดังเดิมและซ้อมแซมอวัยวะภายในของเขา ความอบอุ่นไหลไปทวทั้งร่างของยี่เฉาในตอนนี้มันไหลจนมาถึงดวงวิญญาณและทำให้วิญญาณของยี่เฉาที่กำลังแตกสลายเริ่มรักษาตัวเองดวงวิญญาณของยี่เฉาเริ่มรู้สึกตัวและฟื้นขึ้นในตอนนี้ยี่เฉานั้นได้อยู่ในห้วงจิตวิญญาณของเขา นี่ข้าตายแล้วหรือนี่ที่นี่คือสวงสวรรค์งั้นหรือช่างงดงามเหลือเกินในตอนนี้ยี่เฉายืนมองดูผืนป่าแห่งหนึ่งรอบๆตัวเขานั้นมีน้ำสีครามล้อมรอบเกาะแห่งนี้ยี่เฉาตรวจดูรอบๆเกาะแห่งนี้มันทำให้เขานั้นรู้สึกสบายใจอย่างมากทั่วทั้งเกาะนั้นเต็มไปด้วยธรรมชาติและดูมีชีวิตชีวายี่เฉาในตอนนี้กำลังพักผ่อนอยู่บนเกาะแต่ทันใดนั้นดวงวิญญาณของเขานั้นเริ่มเกิดไอความร้อนขึ้นร่างวิญญาณของเขาเริ่มถูกความร้อนเข้ากลืนกิน ยี่เฉาในตอนนี้ทรมานอย่างมากเอื้อเสียงกรีดร้องของวิญญาณยี่เฉาในตอนนี้เขาทำอะไรไม่ได้เลยนั้นสินะในเมื่อตอนนี้ข้าตายไปแล้วยายข้าต้องสนใจความเจ็บปวดเช่นนี้กันยี่เฉาค่อยหลับตาลงในตอนนี้ร่างกายหยาบของเขานั้นมีหยดน้ำตาไหลออกมาแต่ทว่าทันใดนั้นเขาก็รู้สึกเจ็บปวดและลืมตาขึ้นสิ่งแรกที่เขาเห็นหลังจากลืมตาขึ้นคือหลุมขนาดใหญ่และยังทอดยาวไกลสุดลูกหูลูกตาต้นไม้แถบนั้นหายหมดมีแต่เพียงเถ้าถ่านที่อยู่ขอบหลุมหอลูกนี้ลึกหนึ่งเมตรเท่านั้นพอยี่เฉามองดูดีดูดีเขาก็มองไม่เห็นภูเขาที่อยู่อีกฟากของหลุม อะไรกันมันเกิดอะไรขึ้นแล้วภูเขาหายไปไหนถึงสองลูกแล้วรอยหลุมนี้ละมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ยี่เฉาแน่นิ่งไปจนลืมว่าตัวเองนั้นฟื้นแล้วแต่ก็ไม่ทันไรร่างกายของเขาก็เริ่มแดงเหมือนถ่านไฟ อากกกกยี่เฉากรีดร้องอีกครั้งและเขาก็เริ่มรู้สึกว่าพลังความร้อนนี้เขาสามารถดูดซับและเปลี่ยนมาเป็นพลังของเขาได้เขารีบนั่งขัดสมาธิและโคจรพลังนี้เขาสู่จุดกำเนิดพลังของเขาพลังแสงสีเงินนี้มันทำให้เขาดูคุ้นเคยอย่างมาก ก่อนหน้านั้นเจ้าเด็กเวรนี้เจ้าไม่รู้หรอกว่าข้าเป็นใครปลาคาฟอสีเงินกล่าวถาม เจ้าก็แค่จิตวิญญาณขยะของข้าไม่ใช่หรือไงยี่เฉาดูสับสน เป็นแค่เพียงก่อเกิดพื้นฐานขั้นแรกกลับมาอวดดีต่อหน้าข้าอีกปลาคาฟอสีเงินรู้สึกอับอายอะไรกันมันเป็นถึงตัวตนระดับตำนานเชียวนะมันมีอายุมากกว่าล้านปีกลับต้องมาเจอเด็กไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมมาดูถูกอีกมันรู้สึกอับอายเป็นอย่างมาก เจ้าอยากแข็งแกร่งหรือไม่ปลาคาฟอสีเงินเอ่ยถาม ยี่เฉามึนงงและรู้สึกขนลุกไปตามๆกัน ข้าอยากแข็งแกร่งเพราะข้ามีจิตวิญญาณอย่างเจ้านี้ละข้าถึงได้อ่อนแอแบบนี้ยี่เฉากอดอกด้วยท่าทีไม่พอใจ ปลาคาฟอหน้าแดงก่ำนี้เจ้าเจ้าเด็กบัดซอปอ ที่ข้าเป็นแบบนี้เพราะจิตวิญญาณของเจ้าปลาคาฟอสีเงินพึมพำในใจ ปลาคาฟอสีเงินถอนหายใจและมีท่าทีที่จริงจังเคารพข้าเป็นอาจารย์แล้วข้าจะมอบทรัพยากรในการบ่มเพาะให้แก่เจ้าแล้วเจ้าจะแข็งแกร่งหาใครเทียบได้ปลาคาฟอสีเงินโอ้อวดอย่างพากอภูมิใจ ยี่เฉาคิดแล้วจะเอ่ยถาม แล้วข้าจะสามารถเป็นระดับตำนานได้หรือไม่ ยี่เฉาถามด้วยความคาดหวัง ปลาคาฟอสีเงินหัวเราะระดับตำนานงั้นหรือเป็นได้สิ ปลาคาฟอสีเงินมองดูยี่เฉาที่มีท่าทางตื่นเต้น และในค่ำคืนนี้ยี่เฉาก็ได้ทำพิธีเคารพปลาคาฟอเป็นอาจารย์ ต้องรู้ก่อนว่าจิตวิญญาณของยี่เฉาแต่เดิมก็คือปลาคาฟอสีเงินที่ไม่มีประโยชน์ทันทีที่เขาเปิดกล่องยกที่เขาพบเจอจิตวิญญาณของเขาก็เปลี่ยนแปลงไปจนถึงตอนนี้ แสงสีเงินที่ไหลผ่านร่างกายและเขามารวมที่จุดกำเนิดพลังของเขาในตอนนี้ร่างกายของยี่เฉากำลังซึมซับพลังงานแสงเข้าไป ร่างกายเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงพลังบ่มเพาะก็เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งขั้นห้วงจิตวิญญาณของเขาขยายขึ้นอีกสิบเท่า หลังจากยี่เฉาผ่านพ้นเหตุการณ์นี้ไปได้เขาก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก ระดับการบ่มเพาะผู้ฝึกตนระดับสามขั้นต่ำ ร่างกายของยี่เฉาในตอนนี้แข็งแกร่งเทียบเท่าผู้ฝึกตนระดับสี่ ว้าวสุดยอดมันเกิดอะไรขึ้นกับข้านี้ยอ ยี่เฉาดีใจอย่างมากหลังจากดีใจได้แค่แปรปอเดียวยี่เฉาก็ขมวดคิ้วอย่างเคร่งเครียด เมยอยี่เฉานั้นนึกขึ้นได้และเริ่มรู้สึกกังวลใจแต่เขาก็มองไปที่ทางหนึ่งก่อนที่เขาจะสลบไปเขานั้นได้เหลือบมองเห็นเมยออี้นั้นสลบอยู่ ยี่เฉาเดินไปที่ที่เขาเห็นเมยออี้สลบ ยี่เฉายิ้มและรู้สึกยินดีแต่ทันใดนั้นเอง พวกเจ้าแยกกันตามมาหาคุณหนูให้เจอ ขอรับ ทหารเหล่านี้ยี่เฉานั้นจำชุดที่พวกเขาสวมใส่ได้ ชุดเหมือนกับทหารที่มากับเมยออี้ ยี่เฉาถอนหายใจและได้นำจดหมายฉบับหนึ่งติดไว้ที่ชุดของนาง ยี่เฉาวางเมยออี้นอนลงกับพื้น และเฝ้ามองดูและก็ได้มีทหารนายหนึ่งพบเจอเมยออี้ ทางนี้ขอรับท่าน ผู้คุมทหารนั้นเดินตามไปยังที่ทหารคนนั้นเรียกคุณหนู ผู้คุมทหารตกใจและดีใจที่ได้พบเจอคุณหนูและจากนั้นไม่นานก็มีรถม้าและหญิงรับใช้พาเมยออี้กลับไปยี่เฉาที่เห็นดังนั้นจึงค่อยสบายใจ เขานั้นได้เข้าไปในป่าลึกและปรับฐานพลังของเขา หนึ่งสัปดาห์ผ่านไปยี่เฉาลืมตาขึ้นแสงสีเงินในดวงตาเปล่งประกาย อะไรกันมันยกระดับขึ้นพลังดวงตาของข้า ยี่เฉารู้สึกยินดีอย่างมาก ยี่เฉาจึงรีบเดินทางไปยังเมืองเมคาล่องทันที เพื่อที่จะได้เข้าสำนักเมฆคราม ในตอนที่ยี่เฉากำลังปรับฐานพลังทางการก็ได้เข้ามาตรวจสอบสิ่งที่เกิดขึ้น พลังนี้ไม่ได้ทำไรอะผู้คนแม้แต่น้อยพลังนี้วิ่งผ่านหมู่บ้านไปแต่ชาวบ้านนั้นก็ถูกย้ายออกทันที ทางด้านเมยออี้หลังจากที่เมยออี้ฟื้น ยี่เฉาคือใครกันทำไมหัวใจเราถึงเต้นแรงเช่นนี้ เมยออี้ที่นอนอยู่ข้างหน้าต่างทอดสายตามองท้องฟ้าและพึมพำ หมัดทลายภูผา ตุ้มในที่สุดก็สามารถโค่นต้นไม้ลงได้ ยี่เฉากำหมัดที่แดงก่ำของเขาระหว่างทางก็เจอสัตว์ป่าและสัตว์อสูร ยี่เฉาเหลือบไปเห็นหญ้าต้นหนึ่งมันมีรูปร่างแปลกมากลำต้นสีแดงงอมส้มลวดลายพลิ้วไหวใบของมันส่องแสงประกายเหมือนแสงตะวันยามเช้า ยี่เฉาไม่รอช้าและเตรียมตัวจะเข้าไปเก็บแต่ทันใดนั้นก็ได้มีเด็กชายคนหนึ่งที่รู้สึกคุ้นหน้าเก็บเอาไปก่อน ท่านอาจารย์ข้าเจอหญ้าเพลิงตะวันด้วยละ เขายิ้มอย่างเบิกบานใจ โอ้งั้นหรือมามาเอามาให้ข้าดูหน่อย ชายชรายิ้มและเรียกเด็กคนนั้นเขาไปหา เย่ซานนั้นยิ้มอย่างที่ความสุขและรีบวิ่งไปหาตงหลิงที่เป็นอาจารย์ ตงหลิงยิ้มก่อนจะกล่าว เจ้าทำได้ดีมาก เพราะเจ้าข้าถึงได้สมุนไพรต้นนี้มาได้ ตงหลิงกล่าวชมอย่างเอ็นดู เจ้าค่ะเย่ซานตอบรับเย่ซานนั้นเป็นเด็กหญิงสาวเพราะเขามีผมที่สั้นและชุดที่เขาใส่นั้นก็เป็นของเด็กผู้ชายเลยทำให้คนที่เพิ่งเคยเจออาจจะคิดว่าเย่ซานเป็นชายเจ้าสำอางก็ได้เพราะใบหน้าของนางนั้นสดใสและเปล่งประกายรอยยิ้มอันไร้เดียงสา ยี่เฉากำลังแอบดูศิษย์กับอาจารย์คู่นี้อย่างจริงจัง หญ้านั้นคือสมุนไพรหญ้าเพลิงตะวันงั้นหรือยี่เฉาเจ็บใจที่ไปเก็บไม่ทัน ตงหลิงเตรียมหม้อปรุงยาออกมาจากแหวนมิติคนที่มีแหวนมิติในทวีปปราณฟ้าโบราณแห่งนี้ถือได้ว่าเป็นคนที่ร่ำรวยมากคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ ตงหลิงทำความสะอาดสมุนไพรและเริ่มใช้เปลวเพลิงเพิ่มความร้อน ตงหลิงเริ่มความคุมไฟครั้งนี้เขาใช้ไฟที่อ่อนลงกว่าทุกครั้ง เย่ซานตั้งใจและจดจ่อกับการปรุงยาของอาจารย์นาง ตงหลิงเริ่มใส่สมุนไพรหกชนิดเข้าไปและตามด้วยหญ้าตะวันเพลิง ทันทีที่ใส่หญ้าตะวันเพลิงเข้าไปหม้อปรุงโอสถก็ร้อนขึ้นทันที ตงหลิงใช้เทคนิคเปิดปิดรูที่หม้อเพื่อที่จะให้ควันที่เกิดจากหญ้าตะวันเพลิงสลายออกไปเพราะควันของหญ้าตะวันเพลิงถ้าให้มันหลอมรวมเข้ากับโอสถคนที่ทานร่างกายจะถูกเผาไหม้ทันที ดังนั้นจึงต้องเอาควันออกก่อนตงหลิงใช้วิชาดูดควันสีดำออกมาและชี้นำควันสีดำให้ลงสู่ขวดเพื่อความปลอดภัยและระงับไม่ให้ควันสีขาวบริสุทธิ์ออกมาเพื่อที่จะไม่ให้สมุนไพรเกิดข้อผิดพลาด จากนั้นตงหลิงก็ปิดรูเตาปรุงยาและเริ่มกลั่นเม็ดยาผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเริ่มมีเสียงกลิ้งไปมาของเม็ดยาในหม้อ ตงหลิงอัดพลังลงไปที่หม้อปรุงยาครั้งสุดท้าย ปั๊บ ตบไปอีกหนึ่งครั้งปุ๊ผาเตาเปิดเม็ดยาสีแดงงอมส้มและมีลวดลายพริ้วไหว แสงอ่อนๆส่องประกายจากเม็ดยานี้ ในยามนี้ตรงหลิงนั้นเหนื่อยมากเพราะการปรุงยาเพลิงตะวันนั้นใช้พลังอย่างมากโดยเฉพาะช่วงสุดท้ายที่จำเป็นต้องอัดพลังลงไปเพื่อไม่ให้เม็ดยาระเบิด ยี่เฉาที่จ้องมองอยู่นั้นตาเปล่งประกาย นี่นะหรอการปรุงโอสถผู้อาวุโสท่านนั้นสุดยอดไปเลย ท่านอาจารย์ เย่ซานเรียกอาจารย์ของนาง ข้าอยากไปที่เมืองเมคาล่องและหารถม้ากับกันเถิด เย่ซานนั้นเป็นห่วงอาจารย์ของนางมาก เพราะช่วงนี้อาจารย์ของนางนั้นเริ่มไม่สบาย เย่ซานเริ่มรู้สึกเสียใจถ้าอาจารย์ของนางสามารถเลื่อนระดับได้ก็คงดี ตงหลิงที่เห็นศิษย์เป็นห่วงก็นึกเอ็นดูนัก และทั้งสองจึงจะมุ่งหน้าไปยังเมืองเมคาล่อง ยี่เฉานั้นก็เริ่มออกเดินทางเหมือนกันเขาใช้พลังดวงตาของเขาและปรากฏว่าสิ่งรอบข้างของเขานั้นช้าลงและความเร็วของเขาเพิ่มขึ้น ยี่เฉาใช้เวลาอีกสามวันก็มาถึงเมืองเมคาล่อง